เป็กกี้ ศรีธัญญา โพสต์ข้อความวอนลูกค้าลบคลิปหลังเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเสื้อหลุดขณะโชว์ เรียกได้ว่างานนี้ทำเอานักร้องสาวอย่าง เป็กกี้ ศรีธัญญา ถึงกับเสียทรงไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น ขณะที่เจ้าตัวกำลังโชว์อยู่บนเวที นั่นก็คือ เสื้อที่เจ้าตัวสวมใส่ขณะขึ้นทำการแสดง ทั้งร้องทั้งเต้นดันหลุดออกมาโดยไม่รู้ตัว ในตอนที่กำลังเต้นอย่างเมามัน ดังนั้นเจ้าตัวจึงรีบโพสต์อินสตาแกรม เพื่อขอความร่วมมือจากลูกค้าที่ได้ถ่ายวิดีโอขณะนั้นไป โดยสาวเป็กกี้ได้โพสต์คลิปและระบุแคปชั่นว่า วันนี้มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสื้อหลุดบนเวที คุณลูกค้าท่านไหนถ่ายทันกราบลบทิ้งให้เป็กด้วยนะคะ ภาพหลังจากนี้ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอบพระคุณ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสิงห์นะคะ หลังจากที่ได้โพสต์คลิปและข้อความดังกล่าวไปนั้น ก็มีเพื่อนพ้องในวงการเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ รวมถึงแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้สาวเป็กกี้ อาทิดีเจต้นหอมบอก เป็นห่วงลูกค้าจัง จุลภาค ซาร่าถาม มีต่อไหม ปิ่นเก็จมณี ออกแวก บูม แม้